อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม วันนี้เราจะมาจับ รถหมู่7 MU-X ครับผม เพิ่มเครื่องเสียง เป็นชุดแบบฟังสบายฟังนุ่มๆในรถ ก็จะมีลำโพง sub มาครับผม 12 นิ้ว sub box แล้วก็จะวางสายไฟแล้วก็จะมี power เสียงกลาง แผงข้างก็ จัดเปลี่ยนใส่เป็นดอก speed หมดเลยครับผม ตอนนี้กำลังรื้อ ตอนนี้ก็จะไล่ประกอบแล้วครับ ทั้งสองฝั่งเลยก็จะใส่เป็นดอก speed ทั้งหมด กับจอ Android ครับผม ไม่ต้องใช้ pre control เดี๋ยวปรับจูนแต่งทีเดียวจบเลย <coughs> แล้วเสร็จยังไงแล้ว เดี๋ยวจะ ส่งรูปให้ดูอีกทีครับผม เดี๋ยวทำงานก่อนครับ ตอนนี้เราก็ได้ประกอบดอกเข้าไปเสร็จแล้วครับผม ทั้ง 4 บาน แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการวางสาย ไฟ power เสียงกลาง class D 4 channel อันนี้ก็จะเป็น ด้านฝั่งฝาครับผม ก็จะใส่เป็นดอก speed หมดเลยครับ ชุดธรรมดาครับผม ชุดฟังหวย ฟังนุ่มๆในรถครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะทำการรื้อเบาะ วาง สายไฟ เมนเส้นใหญ่ เพื่อเข้าลิงก์กับ power อีกทีครับผม ตอนนี้เราก็ได้วางตำแหน่ง power เรียบร้อยแล้วครับผมก็ข้างหน้าก็รื้อมา modify ใหม่หมดเลย แล้วก็ชุด sub box sub bass ครับผม 12 นิ้ว ฮะ เนี่ยร้านนี้
LM เขียวเอ้ย
มีครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้ง ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวประกอบข้างในนิดนึง เดี๋ยวมาดูตอนจบกันครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วครับผม ป้าสุดหล่อโอเค วันนี้นั่งกันสบายใจนั่งกันชิวๆโปรโมชั่นครับผมไม่ใช้ให้ป้าไปใช้ <laughs> ตอนนี้ก็หน้าจอ ทำเสร็จแล้วครับผมเป็นจอ Android ของ Platinum X ของแท้ครับผม ขนาด 9 นิ้วก็ประกอบเข้ารูปเข้าร่างเข้าทรงหมดแล้วครับผม แล้วก็จะมี power อยู่ใต้เบาะเสียงกลางหนึ่งตัว ที่วางไปก็ ใช้พรมปิดไปแล้วครับผม แล้วก็จะมี
กับผู้บ่าวคนที่
ตู้ sub 12 นิ้วครับผม ฟังแบบนุ่มๆเพราะๆครับผม ก็ตอนนี้ก็พร้อมจะส่งงานให้ลูกค้าแล้วครับผม ยังไงก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมกับของรถหมู่7ครับผม MU-X 5ทำงานสมบูรณ์แบบเสร็จภารกิจ นี่ครับ ก็ทำมาสายยาวๆเผื่อเวลานั่งไปก็เราก็สามารถถอดปลั๊กเก็บได้เลยครับผม โพสต์ไปเก็บได้ ถ้า ไม่มีผู้โดยสารไปก็เอาตู้วางไว้งี้เลยครับเดี๋ยวเอาเบาะขึ้นก็ หล่อละฟังแค่นี้ เป็นชุด ฟังนุ่มๆกับรถmu-7ครับผม MU-X ครับผม แผงประตูก็จัดการเรียบร้อยเข้ารูปเข้ารอยเข้าล่างเข้าทรง เรียบร้อยครับผม
ว่าไงเปล่าเปล่าทำอะไรอยู่
ไปอยู่บ้านไงดูโทรทัศน์ทำไม
เปล่าเปล่า
เรียก
โอ้ยเฉย
เรียกอะไรนะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย
เสียงกิ๊กเสียงกิ๊ก
อ๋อ
<laughs> ครับ
เออ
เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับ
ประกอบเรียบร้อยแล้ว
สวยงามตามท้องเรื่องสวัสดีครับผม
เรียบร้อยเรียบร้อย
สวัสดีจ้า
ทั้งวันเหมือนกันสองคน หมกมุ่น
เรียบร้อย
เรียบร้อย เสร็จครับผม ส่งรถครับ
เดี๋ยวนี้ไอ้ตัวนี้ เอาลูก